สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาอยู่กับปู Channel นะคะทุกคน วันนี้นะคะทุกคนปูจะมาทำคลิปอดนอน 24 ชั่วโมงนะคะ นับตั้งแต่เวลานี้เลยค่ะ ตั้งแต่ตอนนี้เลยนะคะ ตอนนี้เป็นเวลา 1 ทุ่ม 29 นาที ภารกิจนี้จะไปสิ้นสุดที่ตอนเช้านะคะ ทุกคนเขาไม่ได้เรียกว่า 24 ชั่วโมงแล้วนะแต่ก็ถือว่าหนักอยู่นะ นะคะ ทุกคนก็วันนี้นะคะ ปูจะมาทำคลิปเกี่ยวกับอดนอน 24 ชั่วโมง ใครอย่าไปหาทำตามนะคะ ทุกคนมันไม่ดีมันดูแบบไม่รักสุขภาพเลย <laughs> ก็ไม่เป็นไรค่ะทุกคนเพราะว่าปูมีงานที่ต้องทำนะคะ ก็เลยสามารถทำคลิปนี้ได้ มีงานที่ต้องตัดทุกคน เพราะว่าเผื่อปูจะตัดงานเสร็จเนี่ยโอ้เกือบเช้าเหมือนกันนะคะ เพราะว่าใช้เวลานานมากนะคะ และตอนนี้นะคะ ปูก็ได้ตัดคลิปอยู่เหมือนกัน ตอนนี้ปูก็ได้ตัดคลิปเหมือนกันทุกคนก็นะคะ ตามนั้น <laughs> วันนี้นะคะ เรามีอาหารค่ะ นี่เลยหมักข้าวโพด อันนี้เขาเรียกว่าหมักข้าวโพดปิ้งนะคะ ทุกคนหมักข้าวโพดปิ้งใครเคยกินไหมอร่อยมากทุกคนแล้วก็กินไปด้วยนั่งทำงานแบบชิวๆอาหารของเราต่อไปก็คือตัวนี้เลยจ้า ลูกชิ้น อันนี้ก็คือซื้อแบบดิบมาแล้วเราก็มาทอดในหม้อทอดเอาทุกคนเพราะว่าปูรู้สึกว่าปูกินมันเยอะมากเดี๋ยวนี้นะคะปูก็เลยแบบงดมันนิดหนึ่งนะคะ อาหารว่างของเราก็คงมีเท่านี้เลยทุกคน แล้วก็มีโทรศัพท์เนี่ยเป็นไฟ แล้วก็มีน้ำค่ะ นะคะ เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตเรื่อยๆนะคะ ว่าเวลาไหนเราทำอะไรอยู่เราหิวไหมอะไรอย่างเงี้ยทุกคนนะเวลานี้นะคะ เป็นเวลา 1:33 น.นะคะ ก็ ถ้า เวลาไหนที่แบบมีอาการที่แบบง่วงแบบไม่ไหวแล้ว เดี๋ยวว่าจะมาอัปเดตเรื่อยๆนะคะ ทุกคนแต่ตอนนี้ขอไปทำงานก่อน เอ้ย คุณแม่ให้ไปแคะขี้หูให้กัน ไปค่ะทุกคนไปแคะขี้หูให้แม่กัน <laughs> บอกเลยนะคะ ทุกคนปูกับแม่แคะขี้หูกันเหมือนเป็นกีฬาทุกคน เพราะว่าแคะขี้หูให้กันบ่อยมาก ไปจ้า นี่คือโต๊ะทำงานของเราที่มีแต่แบบ อาหารแล้วก็คอมพิวเตอร์นะคะ แม่มาโบกมือทักทายกล้องแล้ว อันนี้คือพี่ชายนะคะทุกคน
บ๊ายบาย
เดี๋ยวปูขอไปทำงานต่อแบบยาวๆก่อนนะคะ ทุกคนเดี๋ยวจะตั้งกล้องไว้นะคะ ตอนนี้ก็เป็นเวลา สองทุ่มสามนาทีนะคะ ทุกคน เดี๋ยวขอทำงานต่อแบบยาวๆเลยนะคะ ทุกคน ทำให้มันตรงหรือว่าเราอยากทำแบบลอนก็ได้นะคะ ทุกคนส่วนตัวนะคะปูจะปล่อยแบบตรงไปเลยนะคะ นี่เรียบร้อยตอนนี้เรายังชิลอยู่ ชิลมากทุกคนชิลมากเพราะว่ามันกำลังจะ3 ทุ่มแล้ว นอนเร็วมากวันไหนที่ไม่มีตัดคลิปเนี่ย รู้สึกว่านอนเร็วมากประมาณ3 ทุ่มนี้ปูก็หลับแล้วทุกคนเอาจริงแล้วก็มันจะชอบสะดุ้งขึ้นมาประมาณตี 1ตี 2แล้วหลังจากนั้นฉันก็จะนอนไม่หลับค่ะจะได้มันไปนอนอีกทีประมาณตี 4ตี 5จ้า มีใครสังเกตไหม ปูติดคำว่านะคะทุกคนนะคะทุกคนมากๆ พูดจริง สังเกตตัวเองหลายคลิปแล้วเนี่ยเวลาตัดคลิปอะ เริ่มแล้วค่ะทุกคน ตอนนี้ตาจะหลับแล้ว เอาจริง ตอนนี้ตาก็คือจะหลับแล้วทุกคน และตอนนี้นะ เพิ่ง3 ทุ่ม เพิ่ง3 ทุ่ม 18 นาทีเอง คือแบบปูง่วงแล้วอะทุกคน เพราะว่าปกติอะถ้าวันไหนส่วนมากอะทุกคนปูจะตัดคลิปกลางวัน แล้วก็แบบส่วนน้อยมากเลย เพราะว่าพรุ่งนี้ปูจะไม่ว่างปูก็เลยต้องได้รีบเคลียร์งานตัวเองให้เสร็จนะคะ แต่พอตอนนี้มันจะง่วงแล้วเนี่ย <laughs> จากคลิปที่บอกว่าจะอดนอน 24 ชั่วโมงขอมาเปลี่ยนเลยแล้วกันนะคะว่า เราจะหลับตอนไหน เวลาที่เราทำงานเราจะง่วงตอนไหนแล้วถ้าสมมติว่าเราไม่ง่วงเราไม่ไหวจริงๆเราจะนอนไหมนะคะ มันต้องเจอสถานการณ์จริงทุกคนถึงจะรู้ <laughs> ตอนนี้คือง่วงมากทุกคนแต่พยายามจะแบบ ตัดคลิปเสร็จแล้วเหลือแต่พวกใส่ sound ใส่เอฟเฟกต์ใส่อะไรหลายๆอย่างทุกคนหลายๆอย่างมาก โอเคทำงานต่อค่ะ <laughs> สู้ๆ เอา สำลักน้ำเฉย <laughs> ตอนนี้คือพูดได้คำเดียวว่าไม่ไหวแล้วค่ะ ภารกิจล่มค่ะทุกคน4 ทุ่มพอดี <laughs> อย่าหาทำนะ โอเคค่ะทุกคน ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้ปูด้วยนะคะ ขอตัวไปนอนก่อนค่ะ งานก็ไม่เสร็จ ง่วงก็ง่วง <laughs> บ๊ายบาย